อ้าว เอาสิ่งงานนี้ ครับผมเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเชิญครับ
ค่ะคุณลุง เอ่อที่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 โทรหาคุณลุงนะคะขออนุญาตโทรก่อนเวลาห้านาทีเออง่วงง่วง เจอคุณลุงแล้วนอนหลับสบายค่ะ
นิดนึงออกตัวครับว่าเป็นเป็นใครจากไหนครับเชิญครับ
ค่ะ อ๋อ ที่ที่โทรเป็นเป็นพี่กับน้องที่ที่คุณลุงพูดถึงเมื่อวานนะคะ
อ๋อเมื่อวานไม่ได้โทรศัพท์มาสามทุ่มครึ่งนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่เมื่อวานหนูไม่ได้โทรศัพท์มาปกติแล้วจะเป็นคนนอนยากแต่เมื่อวานนี้คือหลับหลับจริงๆนะคุณลุงแล้วก็มันมีเหตุมีเหตุหลายๆอย่างคือมันมันก็หลับอะเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้โทรหาคุณลุงค่ะวันนี้ขอแก้ตัวค่ะวันนี้มาทักทายก่อนนอนจะได้หลับสบายเหมือนเมื่อคืนไหมคะคุณลุงแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคือคือจะจะเล่าให้ฟังว่าคือมันมันหายหายจริงๆหายแบบ
โอ้
ตอนตอนที่คุยกับคุณลุงอ่ะไม่ไม่ทันได้สังเกตตัวเองใช่ไหมคะแต่พอคุณลุงถามถามหนูปั๊บอ่ะแล้วตอนนี้คุณหายปวดหรือยังเออเราก็เราเราเราก็ทึ่งน้องก็ทึ่ง น้องก็ถามกลับว่าหายยังหายยัง เออหายหายดีขึ้นดีขึ้น คือมันเป็นอะไรที่ ที่ที่เหนือเหนือเหนือการคาดคิดเหนือการ เหนือเหนือสิ่งที่เราคิดเหนือสิ่งที่เราคาดคิดคาดหวังอะค่ะว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆหรออย่างเงี้ยค่ะ
โอเค โอเคหยุดไว้ก่อนครับ ลองช่วยกรุณาเล่าแต่ต้นเรื่องจริงๆนะที่ติดต่อมาครับผมใครเป็นคนติดต่อมาลองลอง
ค่ะ อ่า
ช่วยเล่าตรง เริ่มต้นตรงนั้นเลยครับ
ได้ ได้ค่ะคือ
เริ่มต้นรู้จัก เริ่มต้นรู้จักลุงหงอกเลยอ่ะ
ขอขอ ขออนุญาตคือคือเริ่มต้นจากที่ไม่เคยรู้จักลุงหงอกลุงหงอกเลยเสร็จแล้วปั๊บหนูอ่ะนัดแนะกับน้อง จะไปให้น้องอ่ะไปเป็นเพื่อนคือปวดหัวมากปวดหัวแบบปวดหัวสะสมมานานมากอะค่ะแล้ว คือจะให้น้องอ่ะไปเป็นเพื่อน
นิดนึงนิดนึง นิดนึง อย่าไปเร็วคำว่านานมาก นานมากี่เดือนกี่ปีครับปวดหัวครับ
ค่ะ เออมันมันเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นโรคประจำตัวไปแล้วเหมือนคนเครียดเหมือนคน อะไรไปแล้วอะค่ะคือมันเป็นเป็นมาแบบ แต่ว่าทุกๆวันก็ได้แต่ว่ามันจะมีหนักเบาสับสับสับกันไป วันเราปล่อยวางได้วันที่เรามีความสุขมันก็จะไม่ค่อยปวดมากแต่ถามว่าปวดไหมมันปวดแต่ว่าแต่ว่าเมื่อเมื่อวาน เมื่อวานคือมันปวดจน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเมื่อวานนี้เอาว่าระยะเวลาที่มันปวดมาสะสมมาตั้งกี่ปีอ่าประมาณมา
ค่ะ อ่าหนัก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 เลยก็เป็นปีสองปีอะค่ะ
โอเคเชิญต่อครับ
ค่ะ เสร็จแล้วปั๊บคือจริงๆเราตั้งใจไปหาน้องแล้วให้น้องพาไปนวดไปเป็นเพื่อน
อืม
แล้วพอไปไปถึงบ้านน้องก็ส่งข้อความมาหาน้องอ้าวน้องก็ไม่อ่านคือด้วยความที่เราปวดมากเนี่ยเราก็คะยั้นคะยอแบบว่าเออไม่อ่านสักทีโทรไปหาเลยละกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไปเร่งน้องคือตอนนั้นคือมันปวดมากปวดตึงบ่าไหล่ปวดแบบ
อย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าบ่นคำว่าปวดมาก พูดถึงน้องน้องรู้จักผมได้ยังไงทีนี้อ่ะ
ค่ะ น้องน้องสาวเอ่อไปเจอในเฟซค่ะเขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาไปเจอในเฟซ คำแรกเลยที่เขาพูดขึ้นมาแล้วเขาไม่ได้เกริ่นไม่ได้อะไรเลยว่าจะรู้มาจากไหนอะไรยังไงเขาพูดขึ้นมาว่า เอ่อ ลองโทรไปหาคุณลุงดูไหมมีคนบอกว่าโทรแค่โทรหาคุณลุงก็หายปวดหัวแล้ว
โอเค
เราบอกเอ้ยมันเป็นไปได้เหรอ
เอาละประเด็นตรงนี้โอเคประเด็นตรงนี้นะเอาเชิญต่อครับ
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะก็เอ้ยมันเป็นไปได้เหรอถ้าแค่โทรเนี่ยนะ เอ่อคุณลุงเข้าใจ feel แบบว่าเอ้ยอะไรอย่างนี้ไหมคะตอนนี้ตัวส่วนตัวเราอะเราเป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่ ที่ที่เรามองไม่เห็นเชื่อในเชื่อในพลังงานที่เราแบบมองไม่เห็นนะคะคุณลุงเราก็บอกเอ้ยไม่ลองไม่รู้
อ๋อมีเดี๋ยวจะเพิ่งอย่าเพิ่งไปเร็ว อย่าเพิ่งไปเร็วไปทีละน้อยสองน้อยนะครับ อ๋อโดยเนื้อแท้ฟังก่อนครับ
ค่ะ
โดยเนื้อแท้ตัวเองตัวเองก็เชื่ออยู่แล้วเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนจะเชื่อมากเชื่อน้อยอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่มีเนื้อของคำว่าเชื่อก็แล้วกันนะเชิญต่อครับ
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็คิดในใจอ้าวไม่ลองไม่รู้เนาะ อ่าน้องก็อุตส่าห์แบ่งปันมาแล้วก็น้องน้องน้องก็ยังไม่อะไรเลยน้องกดโทรศัพท์เลยเราแค่เราพูดว่าอ่ะก็ลองดู น้องก็กดโทรศัพท์เลยยังไม่ได้คือออกจากบ้านอะแค่ผ่านบ้านมาแค่สองสามหลังแล้วก็จอดข้างถนนแล้วก็คุยกับคุณลุง
อืม
นั่นแหละค่ะเป็นเป็นเป็นที่มาที่ไป
เอาละ ทีนี้พอเวลาคุยแล้วคุยเรื่องจำความได้ไหมคุยเรื่องอะไรถามถ่ายไปมาว่ายังไงครับลุงถามอะไรแล้วคุณตอบว่าไงอะไรทำนองเนี้ย
ลุงถามเอาลุงก็ถามว่าไปรู้เอ้ารู้รู้จักผมได้ไง
ตกลง เออ
ก็น้องก็ตอบว่ารู้จักผ่านเฟซ เอ่อเหมือนเขาฟีดไปแล้วไปเจอไปเจอคุณลุงพูดเรื่องพลังงาน
อืม
เขาก็เลยเข้าไปฟัง
ไม่ใช่เอาเอาเอาตัวคุณ
เข้าไปฟังแล้วเขาไปติดตามคุณลุง
เอาตัวคุณเอาตัวคุณตอนนี้น้องตัดน้องไว้แล้ว เอาตัวคุณเอง
ค่ะ
คุณกับผม คุยกันเรื่องอะไรจำความได้ไหมครับ
เรื่องปวดหัว
เออ แล้วลุงถามอะไร
ค่ะ
นอกเหนือไปจาก
ลุงถาม
อืม
เออลุงลุงถามว่า ปวดหัวปวดแบบไหน
อืม
อะไรประมาณนี้แหละค่ะคุณลุงคะ
ใช้เวลากี่นาทีฮะที่คุยกันอยู่ตรงนั้น
คือ เฮ้ยแทบแทบเลยค่ะคุณลุง มันมันแป๊บเดียวจริงๆนะคะ แป๊บเดียวจนแทบแป๊บเดียวแบบ
เอาประมาณกี่นาทีอ่ะ
เราลืมตัวเหมือนเหมือนเราลืมตัวว่าเราปวดหัวนะคะคุณลุง
เอาว่ากี่นาทีประมาณครับคุยกันแค่คุยกันนั่นนะ
ถ้าจะว่าประมาณประมาณห้านาทีได้ไหมคะห้านาทีน่าจะถึง
เออ เออ
ค่ะ
เสร็จแล้วผมก็ถามกลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมถามกับอ้าว
คือรู้ตัวอีกทีนึงคือตอนที่คุณลุงถามกลับว่าเอาแล้วตอนนี้คุณคุณคุณปวดหัวอยู่ไหม เราถึงเราถึงมารู้สึกตัวอีกทีว่าเออ
อืม
เออว่ะ มันมันดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณลุงก็ถามว่าตอนเนี้ย จากที่แรก ถึงตอนเนี้ยประมาณประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หนูก็บอกแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่าที่หนูจำได้นะคะ
เอาล่ะทีนี้ผมสรุปให้ฟังตอนนี้ ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับอย่าลืมว่า ขณะนี้มีอยู่ทั้งจอ TikTok ด้วยนะครับที่ดู ที่ดูลุงหงอกอยู่แล้วก็เขาฟังเราสองคนคุยกันอยู่นะ
ค่ะ
ทั้งจอ TikTok ทั้งจอ Face และจอ YouTube ด้วยนะครับมันมีมากหน้าหลายตานะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ละมันไม่มันจะกลายเป็นแหกตากันไม่ใช่
ค่ะ
โอเคนะเอาละ
มันไม่มีหรอกค่ะแหกตาคือเราสัมผัสของเราเองเราพูดเราพูดในสิ่งที่เราสัมผัสมาค่ะ
จริงๆ เอาละทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมด นะที่ผมจำความได้ เดิมทีเดียวนะ คุณเนี่ยไปหาน้อง ปวดหัวอย่างมากหูอื้อ ปวดกันจะแทบมันจะหลุดออกจาก
ค่ะใช่ใช่ปวดปวดตรงหู
ปวดจนหูอื้อปวดจนกระทั่งร้อนหัว โอเคนะทั้งร้อนทั้งอื้อ
ค่ะ
มึนตึ๊บกันแล้วกัน
ใช่
ก็เดินไปหาน้องชวนน้องว่า จะพาไปหาหมอนวด ที่ไหนก็ไม่รู้หรอก
ค่ะ
ในระหว่างทางเนี่ยระหว่างนั้นก็น้องก็บอกว่าเอ้ยงั้นลองโทรศัพท์มาหาลุงงอกสิแค่คุยก็จะหายปวดคุณก็น้องคุณก็โทรศัพท์มาแล้วคุณก็คุยกับผมใช่ไหมล่ะ คุณก็เล่าเรื่องที่บอกว่าปวดจนกระทั่งหัวร้อน
ค่ะใช่ค่ะ
หูอื้อหัวร้อนน่ะ
แล้วเราหูค่ะ
อ่า นั่นแหละคุยกันไปมาธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเลยเสร็จแล้วผมก็ถามกลับ
ใช่ธรรมดามากค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โลมปฏิโลมนิดเดียวก็ไม่มีกันแล้วกันนะ ผมก็ไม่ได้ถามชื่อถามเสียงเนี่ยคุยก็คุย <laughs> พอเวลา
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ไม่ได้ถามอะไรเลยค่ะ
พอเวลาถึงจุดหนึ่งอ้าวหายปวดได้ยังไง อ่า คุณก็ตอบใช่ไหมล่ะเฮ้ย
ค่ะใช่
ประมาณนั้นเฮ้ย
เฮ้ยใช่เฮ้ยขึ้นมาก่อนเลยใช่ใช่ใช่
เฮ้ย มันมีคำว่าเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันหายจริงวะ
น้องก็เคยหนูก็เคย
มันหายจริงวะ ใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็ถามอัดเข้าไปทีนึงเฮ้ยหายจริงเลยโกหกตัวเองหรือเปล่าวะวะผมใส่คำว่าว่าด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงโกหกเนี่ยมันจะไปโกหกในปวดหัวจนหัวจะระเบิดอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ
ใช่ ปวดหัวมากค่ะ
เอาละนั่นก็คือสิ่งที่มาที่ไป point of view คือจุดสำคัญก็อยู่ตรงนี้เองนะครับที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันต้องคุยยาวผมคุยไม่คุยยาวหรอกผมคุยแค่ตรงนี้เอาละสรุปเรียบร้อยแล้ว ถามว่าสงสัยไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
อ่าไหนมาสงสัยไว้ทีเดียวอาจจะเล่าให้ฟัง มันหายได้ยังไง
สงสัยค่ะ
เอาเราฟังให้ดีทีนี้ครับ ฟังให้ดีนะเป็นความรู้องค์ความรู้ทั้งหมดคันที่อยู่หน้าจอที่เราครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่พูดเรื่องของค่าคงที่ ผมพูดถึงเรื่องของพลังงานบริสุทธิ์ ผมพูดถึงการเข้าถึง การเข้าถึงพลังงานตัวนี้เอามาเอาพลังงานตัวนี้มาใช้งานได้ รู้เข้าใจและเข้าถึง แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ มีปัญหาจำไว้เลยครับว่า มันมีพลังงานไม่บริสุทธิ์อยู่ในตัวมันสะสมมาเยอะมาก ตั้งแต่เริ่มเกิดมาถึงนาทีนี้ก็แล้วกัน เห็นไหมซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเองก็ไม่รู้แอบก็ไปแต่หาแต่หมอกินแต่ยากัน ไปหาหมอนวดมาหมอปัจจุบันปัจจุบันก็สุดแต่แต่ แต่พอเวลามาคุยกับผมแล้วผมมีสิ่งนี้จริงๆ เพียงแต่ชวนคิดชวนคุยเท่านั้นเอง แน่นอนผมต้องมีศิลปะชั้นสูงมากในการพูดคุยนึกออกไหม โดยไม่ได้ต้องไปถามอารมณ์ปฏิโลมชื่อเสียงในนามก็ไม่ต้องผมได้ยินแค่เสียงสำเนียงเสียงเท่านั้นเอง ผมจะรู้รหัสตรงนี้ว่า ผมจะใช้ภาษาไหนดักคอ แล้วสุดท้ายผมก็ถามกลับว่า เอ้ยหายยังไง ที่มันพูดนะอ่ะหายจริงๆ
ค่ะ
เอาละ กลับมาก็คือเรื่องราวของพลังงานบริสุทธิ์นี่เองครับที่ผมมีประกาศตัวตนผมมีเต็มร้อยเกินต่างหาก ไอ้ที่พูดพูดนี่ก็คือพลังงานนะเนี่ย เสียงที่เราได้ยินนี่คือพลังงานนะครับ พลังงานบริสุทธิ์ที่จากลุงเนี่ยเพราะฉะนั้นทางฝั่งคุณก็ฟัง กันสบายๆหายใจด้วยเออผมไม่บอกให้หายใจด้วยตลอดเวลาใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าให้หายใจตลอดนะ แปลว่าช่วยตัวเองโดยการหายใจ แค่นี้เองจริงๆครับ แล้วมันจะคลายออกครับมันมหัศจรรย์จริงๆนะตรงนี้ มันเหมือนกับต่อท่อใส่กันเลยเนี่ย ก็อยู่ตรงนี้ครับสิ่งเหล่านี้ผมก็ช่วยคนมานับไม่ถ้วนเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันตรงกันเป๊ะเป๊ะเอาเลยเนี่ยกลับมาถึงส่วนตัวเลยทีนี้ ถามว่าเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดเกิดที่จังหวัดชัยภูมิค่ะแต่ว่ามาทำงานที่โคราชค่ะ
บ่อเล่าเป็นบ่อละ
ค่ะ
บ่อเล่าเป็นบ่อละ
อะไรนะคะ
เกิดจังหวัดชัยภูมิเนี่ยบ่อเล่าเป็นบ่อ
โอโอลาเป็นค่ะโอลาเป็นอยู่
โอ้ยกินข้าวเหนียวเป็นบ่อละวะเนี่ย
โอ้ยของมาเลยค่ะ
ขันถ่ายเจอกันลาบไก่ให้กินเด้อ
ค่ะ
มีลาบไก่อยากอยากกินลาบไก่
เออลุงหมอคะมันมีอีกเรื่องเลยค่ะลุงหมอ
อืม
คือ ปกติเป็นคนหลับยาก
อืม เออพูดถึงหลับเชิญครับ
แต่เมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนใช่ค่ะเมื่อคืนหลับง่ายหลับสบายแล้วหลับถึงเช้าเลยไม่มีตื่นกลางคืนกลางดึกเลยค่ะคุณหมอ
โอ้
อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถามรายละเอียดคุณลุงว่ามันเกี่ยวกับไหมกับการที่เราหายปวดหัวหายอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเกี่ยวกันนะนะปวดมันหายปวดแล้วมันก็นอนพักผ่อนเต็มที่เลยนะคะ
แน่นอนครับมันสะสมมันจะผมเรียกว่าฟังให้ดีนะ ในหัวสมองเนี่ย ไอ้คนที่เรียนหมอเรียนอะไรต่างๆแล้วก็จับยัดจับเยียดมา สมองซีกซ้ายสมองซีกขวา นะผมบอกว่า ศูนย์กลางของสมองเราเนี่ยมันเป็นหลุมดำหลุมดำมันดูดทุกอย่างเข้าหูสู่ใจสมองบันทึกเนี่ยหลุมดำดูดหมด เข้าตาสู่ใจ สมองหลุมดำดูดหมด นะอายตนะห้าของเราเนี่ยประสาทหูประสาทตาประสาทลิ้นประสาทสัมผัสเนี่ย หลุมดำมันดูดหมดทีนี้มันดูดมันไปไหนมันขังอยู่นี่มันก็ปวดหัวสิปวดหัวปวดเหตุ ผมพูดคุยเนี่ยพลังงานบริสุทธิ์มันจะไปล้างหลุมดำในหัวสมองให้นั่นเองครับมันถึงได้เบา หัวเห็นไหมครับหายปวด สุดท้ายมันก็หลับได้สบายสบายทีนี้เห็นหรือยัง
อืมหลับสบายมาก
เห็นไหมฮะ นั่นคือสิ่งที่มันได้มันมหัศจรรย์มากก็แล้วกันนะมันถึงยุคมันอย่าคิดมากนะถึงยุคมัน
ค่ะ
นะยุคนี้นะเป็นยุคของพลังงานบริสุทธิ์ ที่ลุง
มหัศจรรย์จริง
ที่ลุงค้นพบแล้วว่าด้วยได้ด้วยตัวเองคือมันอยู่ในตัวเราทุกคนนั่นแหละโอเคไหมทางฝั่งคุณมันจะมีน้อย ยังไงก็ตามน้อยก็ตามที่จะมีมีไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ของผมมันมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินต่างหาก มันถึงมีพลานุภาพมากในการที่จะ ส่งพลังงานบริสุทธิ์ให้กับตัวคุณแล้วก็ดูดพลังงานไม่บริสุทธิ์จากคุณมาหาตัวผมนี่แหละ ก็จะ มันจะดูดด้วยอัตโนมัติเข้าใจไหมครับ อืม เพราะฉะนั้นจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเรื่องพวกนี้นะครับถ้าหากไปเจอไม่ดีปุ๊บของไม่ดีทั้งหมดไปอยู่กับลุงงอกถังขยะใบใหญ่ประจำแผ่นดินโลกใบนี้แต่เพียงผู้เดียวเอามาเลย โลกเวรโลกกรรมโลกหาโลกเหวอะไรที่เขาว่าได้มาเลยลุงงอกรับเป็นผู้เดียวก็แล้วกันโอเคไหม เราเลิกพูดได้แล้วโลกเวรโลกกรรมต่อไปนี้ มันมีคนนำช่วยเต็มที่คือลุงงอกนี่แหละโอเคไหมใครก็ได้ครับที่อยู่หน้าจอเนี่ยอ่านจริง อย่าไปพูดถึงโลกเวรโลกกรรมอะไรต่างๆมาเลยลุงงอกขอรับตัวผู้เดียว มันเป็นเรื่องของลุงจะไปทิ้งที่ไหนเรื่องของลุงโอเคไหมอ่าอย่างเงี้ย ให้มันชัดๆไปเลย ไม่ต้องไปแปลทีนี้ <laughs> โอเคไหม เอาล่ะทีนี้พอ
ค่ะ
ถามชื่ออะไรทีนี้เบอร์โทรศัพท์บอกได้ไหมเบอร์อะไรอ่ะเผื่อเวลามีผู้คนอยากจะถามคุณนะ
อ๋อได้ค่ะได้บอกได้ค่ะ
บอกมาเลย
ค่ะศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าเก้าแปดค่ะชื่ออ้อยค่ะ
ชื่ออ้อย
ค่ะ
ฟังใหม่จะช้าๆชื่ออ้อยนะ คนจังหวัดชัยภูมิทำงานที่โคราชบ้านเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์บอกช้าๆไม่ต้องบอกเร็วบอกให้ชาวบ้านเขาจำได้
ศูนย์ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าเก้าแปด
เออมันก็แฟร์ๆอย่างเงี้ย ใครสงสัยก็ถามเอาเองครับท่านที่อยู่หน้าจอที่ว่าเนี่ย นะนี่จะกลายเป็นเตรียมกันนะฮะใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
ค่ะค่ะยินดีแบ่งปันค่ะคุณลุง
ยินดีด้วยที่หายปวด เอาฟัง
ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลุงมากๆเลยค่ะที่เมตตา ก็
ก็ไม่รู้ไม่เคยถามชื่อเสียง
ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญนะคะ <laughs> ทุกอย่างไม่มีการบังเอิญไม่มีสิ่งบังเอิญค่ะหนูก็เชื่อเรื่องเรื่องพวกนี้แล้วก็เชื่อเรื่องพลังงานที่เรามองไม่เห็นนะคะคุณลุงต้องขอบพระคุณคุณลุงมากๆเลยที่ทำให้หายปวดหัววันนี้ก็ยังไม่ปวดค่ะคุณลุงค่ะ
อืม โอเค ครับผม
ค่ะ
ตกลงแค่นี้เนาะ
แต่แต่แต่ว่าแต่มันมันไม่มีสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งค่ะแต่หนูกำลังกำลังดูไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ กำลังดูไปเรื่อยๆค่ะคุณลุงก็ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขออนุญาต
มา เดี๋ยวอย่าไปเร็วอย่าไป อย่าไปเร็ว
ค่ะ
มีสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งสิ่งนั้นคืออะไรครับ
ค่ะ มันมันยังพิสูจน์ไม่ได้ค่ะคุณลุง มัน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 ความรู้สึกค่ะมันเป็นความรู้สึกซึ่งไม่รู้จะอธิบาย
อืม
ไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะมันมันเป็นเหมือน เอ่อเขาก็จะเรียกว่าอะไรฮอร์โมนของความสุขมันเหมือนมันมันมีมากขึ้นนะคะ มัน
โอเค
มีความรู้สึกมันมันสบายใจอะค่ะคุณลุงคือเพราะมันไม่มันไม่ปวดหัวแล้วอะมัน
อืม
ไม่ จะบอกว่า อธิบายไม่ถูกอะค่ะคุณลุงมันมีความรู้สึกเหมือนข้างในมันแบบ
โอเค
มีความสุขแบบไม่เครียดอะค่ะคุณลุง
ได้ ได้ครับเกินคำอธิบายถูกต้องครับนะ
ค่ะ ซึ่ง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 กำลังดูอยู่ค่ะคุณลุงค่ะ
ไลฟ์ของคุณถูก ติดป้ายเตือน ข้อมูลส่วนบุคคลการละเมิดซ้ำๆอาจส่งผลให้ไลฟ์ของคุณถูก
ค่ะ
ยกเลิกเอาแล้วกัน
อ่า
โอเคเอาแค่นี้พอครับผมนะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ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  อืม เอาแล้วคุณมนตรีเชิญครับคุณมนตรีนะครับ นะคุณมนตรีเชิญครับ อืม หมุนเข้ามาได้เลยคุณมนตรีคุณลุงขอลาออกจากความ จนค่ะ คุณลุงคะ ขอลาออกจากความจนค่ะเออ หมายความว่าไงคุณสมพร ลาออกจากความจนหมายความว่าไงครับ คุณมนตรีเชิญครับ ผมคือคนที่โทรหาคุณลุงวันนี้ โอเค เชิญครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุง
อ้าวเชิญครับมีอะไรว่ามา
เอ่อก็วันนี้ที่ โทรหาคุณลุงตอนกลางวันนะ
อืม
ที่ช่วย
จะ
เป่าเอ้ยเรียกว่าอะไรดี
จะเล่าเรื่อง
ช่วยนะ
จะเล่าเรื่องอะไรเชิญครับที่โทรหากลางวันคุยกันเรื่องอะไรครับเชิญครับ
เอ่อก็ที่บอกว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบว่ามันไม่มีตัวหนักเนื้อหนักตัวแบบว่า อะไรไปหมดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่คุณลุง คุณลุงก็ช่วยไปแล้วที่ว่า <laughs> อ้วกออกมา หมดเรี่ยวหมดเลย
แล้วถึงขั้นอ้วกเลยเหรอ
ก็ใช่ครับอ้วกครับ
อืม โอ้โห เราหมดไส้หมดพุงเลยเนาะ
อืม
ไอ้ปวดตัวที่ตอนนั้นหายเกลี้ยงไหมปวดตัว
ตอนที่คุณลุงรักษามันก็
กำจัดกำจัดไม่ใช่รักษากำจัด
ดี อ่าฮะที่ตอนที่คุณลุงกำจัดให้มันก็ดีครับ
อืม
แต่ สักพักมันก็กลับมาอีกอ่ะ
อืมเอากลับมาแล้วไงต่อครับ
อืม ก็ก็ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ก็ก็เบาก็เบาขึ้นครับ
จนมาถึง
แต่ผมคิด
จนมาถึงขนาดนี้เป็นไงขนาดนี้เดี๋ยวนี้เป็นไง
ปวดตึงคอเขาเวียนหัว
เดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
เอาละ
ก่อนก่อนที่จะเข้าก่อนที่จะเข้าหาโทรหาคุณลุง โอชาเลยครับ
อืม อ๋อก่อนที่จะโทรเข้ามาหาผม มันตัวชาปวดหัวใช่ไหมเออปวดต้นคอ
ใช่ ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายเลยเดี๋ยวนี้วินาทีนี้ยังมีไหมอาการที่ว่านี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้
วินาทีนี้อะครับเดี๋ยวขอลองลองยืนก่อนนะ
อืม โอเคขยับตัวให้เรียบร้อยเป็นลิงไปเลยอ่ะ อืม
เอ่อณวินาทีนี้รู้สึกตัวเบาขึ้น
แปลว่าไม่มี
เอ่อ
แปลว่าไม่มีแล้ว
ไหล เอ่อไหลไหลเบาขึ้นปกติมันจะหนักคอหนักไหล
อืม
แต่ยังเหลือตรงท้ายทอยกับหัวมันเหมือนมันเหมือนหัวมันจะทิ่ม
ฟังให้ดีคำถาม เหมือนหัวจะทิ่มนะมาหยุดภาษาไปก่อน นะครับถ้าเป็นการเปรียบเทียบ มันมีเหมือนกับก้อนหินอยู่สิบก้อน อยู่ที่หัวเนี่ย ใช่ไหมครับ มันมีอยู่กี่ก้อนเนี่ยที่หัวนะ
ครับ ถ้าหมายถึงเปรียบเทียบใช่ไหมครับ
อืมเปรียบเทียบมีเหมือนกับแบกก้อนหินอยู่กี่ก้อนที่หัวนะ
ก็น่าจะประมาณสักห้าหรือหก
ห้าหกโอเคหกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่งนะเอาละพร้อมมี small talk ไม่จะช่วยเดี๋ยวนี้เลย
เอ่อใส่อยู่ครับกำลังเตรียมนั่งสมาธิเลยครับ
โอเคดีมาก ดีมากดีมากดีมากนะ
นั่งนั่งสมาธิครับเลยครับ
ทำตาม ทำตามคำบอกเลยนะ ดูว่ามันจะหายหมดไหมที่เหลือนะ
ครับ นั่งหรือนอนดีครับคุณลุง
เออตามใจนั่งให้สบาย
นั่งสมาธิแล้วกันเนาะ
นั่งก้มธรรมดาเนี่ยเออ ทำตามคำบอกเอาเริ่มต้นครับสูดหายใจเข้าไปก่อนไม่ต้องพูดต้องจา เสียงของลุงหงอกมันเป็นพลังงานบริสุทธิ์มันผ่านเสียงของลุงสูดหายใจเข้าอย่างเดียว เข้าไปลึกๆหยุดกลั้นนานๆแค่นั้นเองครับ เสร็จแล้วก็ก้มเงยแหงนใบหน้า แหงนค้างไว้สักห้าวินาที มองไปยังลาดฟ้าด้วยนะ เสร็จแล้วก็ ส่ายหัวซ้ายขวา หันส่ายหน้าซ้ายขวาหมุนหัวไหล่เห็นไหมครับ เออนั่นแหละ หมุนหัวไหล่ไป นั่นก้มเงย
ขอ
นะ อุ้งมือเคาะหน้าผากกำปั้นทุบท้ายทอย มือสองข้างนวดนวดแถวขมับแค่นี้ครับทำอยู่แค่นี้ครับผมหัวกับคอหัวไหล่ให้หมุนนะหมุนหัวไหล่ อืม
โอ้ยขอโทษครับ
อืมทำไปเรื่อยๆ ฟังเสียงลุงออกดีๆไม่ต้องรีบร้อนครับ อืมนั่นชัยโย ยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ยืนตรงเลยครับ ส้นเท้ากระแทกพื้นเบาๆตึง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 สลับกันซ้ายขวา ก้มเงยแหงนส้นเท้ากระแทกพื้นเบาๆ แล้วผมจะเล่าให้ฟังว่ามันหายไปได้ยังไง ไม่ต้องตอบ ถามว่า ดีขึ้นหรือ หายหรือยังนะขยับให้หมดนะไม่ต้องตอบนะ ทำเองรู้เอง ดีขึ้นหรือหายไปหมดหรือยังที่มันติดขัดอยู่ตรงนั้นไม่ต้องตอบ เอาละตอบได้เลยเชิญครับ
เบาขึ้นครับ เบาขึ้นแบบแปลกเลยเดินล่อนเลยตอนนี้
อืม
คือเดินแบบ คือตอนนี้ผมเดินไปเดินมาแบบไม่มีอาการแบบ เขาเรียกอะไรอะโคลงเคลงเลยอะครับ
นะ พอใจไหมครับ
แต่ เอ่อ พอใจครับแต่ก็ยังมีนิดนิดนึงยังเหลือนิดนิด
จิ คำว่านิดนิด
ถ้าเมื่อ
คำว่านิดนิด
ครับถ้าเปรียบเทียบ ถ้าเปรียบเทียบ
คำว่า คำว่านิดนิดฟังครับตอบคำถามคำว่านิดนิดถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
น่าจะประมาณสองครับ
โอ้โหเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หาไหนได้ในแผ่นดินโลกวันนี้เนาะ
เอ่อผมหมายถึงว่าตอนแรกคุณลุงบอกว่าถ้าสมมติว่าแบกหินเอาไว้สิบก้อนใช่ไหมครับ
อืม
อ่าตอนแรกมันประมาณห้าตอนนี้มันเหลือประมาณสอง
อืม โอเค ได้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 ใช้ได้ใช้ได้ นะยินดีด้วยครับ
ครับตอนนี้มันเหมือนกับ
เอาละ เอาบอกชื่อบอกนามสกุล
ชื่อมนตรีครับปริยชาติ
เออ เอาบอกโทรศัพท์เผื่อเวลามีคนสงสัย
ศูนย์แปดแปด ห้าหกหก เก้าสี่สองหกครับ
โอเครับทราบตามนั้นครับอ้าวใครสงสัยก็ถามเอาเองกันแล้วกันลุงก็บอกว่านี่คือพลังงานบริสุทธิ์ผ่านเสียงลุงล้วนๆเลยเนาะ เอาละแค่นี้เนาะ
ครับผมขอบคุณคุณลุงมากครับ
ครับอยู่จุดใดของประเทศไทยโทษที
อยู่กรุงเทพครับ
โอเคกรุงเทพมหานครตกลงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม ก็ตามนั้นกันแล้วกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จริงๆ ท่านที่อยู่หน้าจอที่เราครับสมควรอย่างยิ่งนะที่จะมารู้จักกับสิ่งเหล่านี้แล้วต่อไปนี้นะครับไม่กินไม่ทาไม่ฉีดลุงก็พยายามในหลายรูปแบบในการที่อยากจะให้ นะถ้าหากว่ามันจับใส่โคกสากตำแล้วก็ดื่มกินเหมือนกินน้ำนะโอ้ยทำมาตั้งนานแล้วที่แน่คือต้องการความเข้าใจครับท่าน ทั้งหมดอย่าเชื่อลุงลุงก็บอกอยู่แล้วว่าอย่าเชื่อสิ่งเหล่านี้มันเชื่อง่ายไม่ได้นะครับลุงก็บีอย่าเชื่ออย่าเชื่อนะครับ เห็นไหม ง่ายๆคือมันเกินความเชื่อเหนือความจริงนั่นน่ะ โอเคไหม มันเกินความเชื่อเหนือความจริงสิ่งเหล่านี้ นะ สังเกตดูว่า ลุงเอาอะไรจากคนที่เขาโทรมาให้ผมช่วยใช่ไหมครับสังเกตตรงนั้นสิครับเวลาสังเกต ใช่ไหมครับว่าเราสะอาดและบริสุทธิ์ใจขนาดไหนเพียงใดอย่างเงี้ย นะพี่นะ เอางั้นก็ตามใครอยากจะรู้เรื่องนี้ก็วันที่สี่มีโทษวันที่สามสินะอาทิตย์ที่สามมีนาคมเนี่ยจะบรรยายให้ฟังตั้งแต่เที่ยง ถึงหกโมงเย็นในช่วงนี้จะพักประมาณสักครึ่งชั่วโมง นะครับ จากหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม ก็พักประมาณครึ่งชั่วโมงเช่นเดียวกัน จะมาทดสอบพวกนี้พลังงานตรงนี้พลังงานตรงนี้มันสามารถที่จะช่วยได้เยอะแยะมากมายก่ายกอง มารับรู้เรียนรู้กันครับท่าน นะที่นี่ก็มีอาหารหวานขาว คนที่เขาบริหารอาหารอะไรอาหารเจโซวีกัน ไปอุดหนุนจุนเจือนู่นนะอุดหนุนทางด้านอาหารเจนู่นนะครับ โซวีกันที่ห้างสรรพสินค้าไปถามรปภเขา อาจจะเป็นเยาวราช จะเป็นอ่อนนุชจะเป็นไม่รู้ไปหาเอาเองก็แล้วกัน นะกรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เขา จะสร้างโรงงานผลิตขายกันทั้งโลกใบนี้แล้วนะให้ดู เขาปลูกเองด้วยนะ พืชพันธุ์ต่างๆปลูกเอง บอกว่าอาหารเจ คนของเขากินเจหมดนะครับบอกให้ทราบไว้ วันที่สามขอร่วมบุญโรงทานด้วยครับอันไหนคุณมนตรีเมื่อกี้เนี่ยครับ